สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์อย่างที่เราทราบกันว่านุศราเธอก็เข้าไปให้กำลังใจน้องๆถึงสนามเลยนะครับ ซึ่ง FIVB ก็ได้โพสต์ภาพของนุศราพร้อมทั้งบอกว่าระดับตำนานมาเชียร์ทีมไทยที่อังการานะครับ นุศราต้อมคำซึ่ง FIVB ก็ได้โพสต์เขียนเล่าโมเมนต์น่าประทับใจว่า นุศรามีการกอดให้กำลังใจพรพรรณด้วย หลังจากจบแมตช์ซึ่งเป็นการกอดที่หอมหวานนะครับ นี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่ๆ ที่คอยดูความสำเร็จของน้องๆอยู่เสมอ แล้วน้องๆก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาสามารถทำได้ สามารถสานต่อพี่ๆได้ดีมากนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นใจจริงๆครับ เชื่อว่าพี่ๆเจ็ดเซียนทุกคนนะครับ ก็ภูมิใจกับน้องๆมากที่ทำกันได้ขนาดนี้